ติสรุปแล้ว
อันบอดยายเป็นคือบอลสิกันบ่คือยายสิไปถอดออก
กับมันบ่คือเลยใจสะเทือนว่าบักต้นติ
ปานลงทุนตัดผู้ได้ผู้น่ะเนี่ย
เออบ่คือพญาอ้วนหลงเหลียงไหมอีหลีเด้ เบิ่งไปเบิ่งมาว่ามันพญาอ้วนหลงเหลียง โอ้ผู้บ่าวเพิ่นตินี่โอ้เอาเออเออเออท่านเอาว่าคือว่าร้องรำทำเพลงเอียงไปว่าแห่ขวัญนาคแห่หยัง
อันมือนึงเห็นครูปอโพด
เออว่าเอา
โอ้ยนอพอเอ้ยสันดอก อันจะว่าอันเทิงแหล่เทิงขับเสพาอย่างนี้เพิ่นว่า แม่นเจ้านี่ตี
ครับ
เด็กๆพูดได้ละผ้าว่า
ไอ้ต้นครับ
ไอ้ต้น
ครับ
โอ้
เอาเขาพาว่าหรือเจ้าว่าเอง
เออ
เพิ่นให้ว่าให้ฟัง
หันหน้าใส่พี่หันหน้าใส่กล้องอย่าไปเบิ่งเล่า
หันหน้าใส่กล้องอย่ามาหันหน้าใส่ข่อย
เออ
เพิ่นให้ว่าจังได๋ว่าให้ฟังในเอาจากคาขี้เล็บนี่มา
ดาราซ่องของตนตัวนี้
อืม
เออพอแล้วฮอดซ้ำขี้เล็บแล้ว
โอ้ย
ฮะ
เขาแค่หายใจซื่อๆเอาว่ากันน่ะ
ว่าเป็นกลอนนะครับ
เออจ้าให้ว่าเป็นกรนั่นละ
ว่าเป็นข่าวกับว่า
เออ
นี่เป็นหยัง
นะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสุโข ปุญญาตสะอุจจโยติสาธุข้าพระเจ้าขอน้อมกล่าวนมัสการขึ้นเหนือเสียนสิโรโรดนะด้วยดวงจิตของกระผมนิปราโมทนะมโนสาร
อ่ะ
ประมาณนี้ครับ
อันนี้เขาเอิ้นก่อนอีหยังนี่ เกี่ยวกับหยัง
จะฟังบ่ออกเดี๋ยวเพิ่นเทศ
เอิ้นขวัญบอกหือหยัง
เริ่มแรกก็ต้องกล่าวสักคีก่อนครับ
อารัมมบทอารัมมบท
ครับอารัมมบทครับ
จ้าแล้วเขาจะเข้าไปกับ
ครับ
เกี่ยวกับพิธีนั้นพิธีนี้
แม่นถ้าเรียกเป็นสันดอนก็ว่าสันดอนเป็นพระคุณแม่ก็ว่าพระคุณแม่ครับ
อ๋อ อ่ะเสียงดีไปหยังอันปันนี้ไปหยังคือว่าไปแหล่เทศเสียงบวชเทศเสียง
ก็บวชอยู่4 ปีครับ
โอ้ได้สิกแล้วก็ยังว่าเป็นคอนวอย
ครับผม
โอ้ปาด
เอาเท่านั้นบอกพ่อให้ละว่าอีกติ
เอาซ้ำนี่ละเพราะสังเขปให้เพิ่นติดตามตัวเนาะ
ว่าฮอด
เพิ่นสิว่าหลายอยู่เด้
ครับ
มันบาดบาไดดิสอดเศร้ากับบ่จบได้กันเป้าสักเคของเรานี่บ่คือสักเคเฮาได้กาเมอันนี้ลดเลยได้สักเคกาเม
มาบ้านฮอดหมองม่วนได้เลยนี่
เอา
บวช4 พรรษา
พุ่นแล้ว
เนียนน้ำเข้าก็10 กว่าปี
4 พรรษา
เอาบัดนี้รายงานตัวแล้วบ่
ครับผม
บ่ทันไล่บ่ทันได้เว้าอยู่
ครับนัดตีนปืมครับ
นัดติดเปิม
เว้าซะก่อนเอารายงานเนี้ยรายงานตัว
ผมณัฐวัฒน์นัทคอนวอยสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ
วงเล็บตีนเปิมค่ะ
ครับ
อยู่บ้านอยู่กะไหน
อยู่โคราชครับ
โคราชบ้านเองนี่
ครับโคราชบ้านเองครับ
อยู่อำเภอเมืองนี่
ครับอำเภอเมืองครับ
อ๋อ
ครับผม
แล้วเคยบวชมากี่ปี4 ปีนี่
บวชเน้นดาพระดาก็รวมกันแล้วก็
บวช
10 11 ปีได้ครับ
บวชเน้นกี่ปีนะ
ก็จบ ป.6 นะครับ จนเรียนจบ ม.6 แล้วก็มาบวชเป็นพระต่ออีก 4 ปี
เอา เณรกับพระไม่เหมือนกันนี่
เณรไม่นับพรรษาครับ
เออ นั่น
ไอ้การ ให้ข้อยถามเนี่ย
สิไปถามให้หยัง บ่ได้บวชจักเทื่อ
บ่ ลาวฮู้ดี มานี่ ให้ข้อยถามเนี่ยว่าเณรกับพระบ่คือกันติ ถามว่าเณรกับพระบ่คือกัน
เณรกับพระก็ไม่เหมือนกันละไอ้นายเอ้ย
ไม่เหมือนเนี่ย
เออ
เพราะว่าข้อยเห็นเจ้าเข้าวัดดู
เออ
ครับ
ก็ไปทำบุญเนาะ
ไปทำบุญ
เออ วันนี้ก็ไป แกคนบาปแกไม่เข้าวัดสักที ไอ้นาย
โอ้
ไม่เสมือนเขามาว่า
เอิ้นเขามากราบ
เณรกับพระมันไม่เหมือนกัน เณรถือศีล 10
เณรนี่ศีล
พระ 227
10 พระ 227 ชีละ ชีละพ่อ
เออ
ชีเด้ไหม
ฮะ
ชี
ชี ชี แม่ชี
แม่ชีก็
ศีล 8
ศีล 300
อ่าฮะ
300
คือหลายกว่าพระ
หลายกว่าพระ
แม่ชีหลายกว่า
แม่ชีหลายกว่าบ่
แม่ชี
จะมีภิกษุณีสงฆ์ก็ 300 กว่า คันแม่ชีเฮากับศีล 8 ครับ ศีลอุโบสถ
อ๋อ
ครับ พวกเฮานี่ศีล 5 ครับ
เจ้าศีลใด เจ้าศีลใด เจ้าศีลใด
ศีล 2
ศีลเสมอกัน
กับข่อยเนี่ยบ่
อันแม่ชี แม่ชีแถหัวกับบ่แถหัวแตกต่างกันหม่องใด
แม่ชีแถหัวกับบ่แถหัว
จ้า
คือศาสนาพุทธมันมีหลายสายนะครับ
อ๋อ
อย่างญี่ปุ่นก็จะเป็นเชน แต่พุทธเจ้าเหมือนกันกับเรา อย่างจีนก็จะเป็นสายมหายาน อย่างไทยเราก็จะเป็นธรรมยุตกับมหานิกายครับ
อันแหล่ม่วนๆ แหล่ขายบัตรจักบาทเนี่ย แหล่
เดี๋ยวอย่าฟ้าว ให้ข่อยอันนี้ เจ้าก็เบิ่งบ่ออกติ
บ่
แถหัวกับบ่แถหัวเป็นจั่งใด แถหัวก็บ่มีผม บ่แถน่ะก็มีผม
การใจ
มา
มาจัดการใหม่ดู มาจัดการเก็บ เอ้า แหล่ขายบัตรก่อน แหล่แบบทศพลก็ได้
เดี๋ยวถ้าคีย์บอร์ดก่อน โอ้ โอ้ เทสก่อน เทสก่อน โอ้ ทศพลหิมพานต์ก็ได้ แหล่จั่งใด แหล่เพลงติ
เอาเทสก่อน เทสก่อน เทส
โอ้ย
เอาแบบแหล่ขวัญนาคเนาะครับ
อ่ะ แม่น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  อ่ะ ยืนหันหน้าใส่กล้อง พี้กล้องเฮาอยู่พี้
ครับ
เจ้าอย่าเขินหลายกับกล้อง เจ้าสิได้ออกดู
เอาแต่เริ่มต้นเลยเนาะครับ
แม่นแม่นแม่น เอาแต่เริ่มต้น
เอาสักเคนำบ่ครับ
เอากลางๆก็ได้ สักเคขามก็ได้
เอาขึ้นเลย เอาขึ้นต้นนั้นเลย เพราะสักเคเขาเป่าแล้ว
ครับ ได้ครับ